คุณผู้ชมคะจากการข่าวที่กองกำลังผาเมืองมีอยู่ตอนนี้ค่อนข้างจะน่าตกใจนะคะเพราะว่ามียาบ้าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้จ่อทะลักผ่านชายแดนเพื่อจะเข้าไทยกว่า500ล้านเม็ดแล้วค่ะ วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสีจึงได้ขึ้นบินสำรวจแหล่งผลิตหมู่บ้านพักยาและช่องทางธรรมชาติที่ใช้ในการลักลอบขนยาเสพติดเข้าประเทศทางด้านจังหวัดเชียงรายนะคะ ปัญหาที่เราพบก็คือความยาวตลอดแนวชายแดนเกือบ 400 กิโลเมตรเป็นตัวแปรสำคัญที่ยากต่อการตรวจจับยาบ้าเหล่านี้ ไปติดตามจากคุณอัครพงษ์นครแก้วค่ะ
ทีมข่าวประเด็นเด็ดเจ็ดสีร่วมกับกองกำลังผาเมืองบินสำรวจพื้นที่ตะเข็บชายแดนด้านจังหวัดเชียงรายเพื่อเปิดยุทธการสกัดกั้นยาเสพติดซึ่งจะอาศัยช่วงฤดูแล้งขนยาเสพติดจากแหล่งผลิตเข้ามาในพื้นที่ชั้นในของไทยข้างหลังของผมนี่คือฐานที่มั่นของกลุ่มฟ้านะครับซึ่งถือเป็นที่มีการผลิตยาเสพติดรายใหญ่ก่อนที่มีการไปพักที่เมืองยอนและกระจายเข้ายังพื้นที่ชั้นในของไทยในช่องทางธรรมชาติซึ่งมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้าง ข้อมูลด้านความมั่นคงพบว่าในเขตปกครองของว้าและไทยใหญ่มีแหล่งผลิตยาเสพติด 11 แห่งห่างจากชายแดนไทย 20-40 กิโลเมตรก่อนจะลำเลียงมาพักที่เมืองยอนและบ้านแม่โจ๊กซึ่งปัจจุบันมียาบ้ากว่า 500 ล้านเม็ดที่ผลิตออกมาแล้วในจำนวนนี้มี 30 ล้านเม็ดและยาไอซ์อีก 500 กิโลกรัมเตรียมขนย้ายจากเมืองยอนผ่านช่องทางธรรมชาติตามหมู่บ้านแนวสันเขาที่ถูกใช้เป็นแหล่งพักยา
เราทราบข่าวว่า มียาบ้าประมาณ 30 ล้านเม็ด ไอซ์จำนวนถึง 500 กิโลกรัม ปัจจุบันนี้พักอยู่ที่เมืองยอน เตรียมที่จะลักลอบเข้าสู่เขตไทยทางด้าน อำเภอแม่อายอำเภอแม่จันอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ
สำหรับมาตรการป้องกันเจ้าหน้าที่จัดชุดลาดตระเวนพร้อมอาวุธตามพื้นที่แนวชายแดนเพื่อสกัดกั้นกลุ่มกองทัพมดที่เตรียมขนยาเสพติดล็อตใหญ่เข้าพื้นที่ชั้นในของไทย
เราได้ทำการจัดชุดนะลาดตระเวน ตามแนวชายแดนจัดชุดเฝ้าตรวจ นะซุ่มโจมตีตลอด นะตามเส้นทางที่เราได้รับข่าวสาร
วันเดียวกันนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมมอบนโยบายปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนปี 2556 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือณ จังหวัดเชียงรายด้วยอัครพงษ์นครแก้วรายงาน